ผีตีสามละคร ยูทูบ ชุดเรื่องยาวเขย่าขวัญให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนผลิตละครต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง เคอร์ฟิวสยอง เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนต่างพากันหลับไหล แต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ก็คือตำรวจนั่นเอง ในค่ำคืนนี้จ่าแหลมและหมู่ต้นได้รับมอบหมายให้ขับรถออกสำรวจตามพื้นที่ตรอกซอกซอยต่างๆเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> จ่าครับ
อืม
จ่าคิดว่าไอ้โรคโควิดบ้านนี่มันจะหายไปเมื่อไหร่ครับ
อืม ถามผมแล้วผมจะถามใครอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะหมู่
ก็ไม่ได้อยากจะถามหรอกแค่ชวนคุยแก้ง่วงเฉยๆ
เหรอ
จะแวะซื้อกาแฟที่ร้านสะดวกซื้อก็ซื้อไม่ทันเขาปิดซะก่อนแล้ว
มันก็อย่างนี้แหละ อดทนไปก่อนก็แล้วกัน ถ้าร่วมมือกันอยู่แต่ในบ้านใช้หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ สักวันเนี่ยเชื้อมันก็จะหายไปเองละ แล้วทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนปกติ
แหมจ่าแหลมนี่พูดได้เฉียบขาดมากเลย
มันแน่นอนอยู่แล้วโม
เออเห็นนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่มีข่าวอะไรบ้างไหมจ่า
อืม ก็มีพาดหัวข่าวว่าเกิดเหตุการณ์ประหลาด ชายหนุ่มอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี หลายคนหายตัวไปอย่างลึกลับ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน หากใครมีเบาะแส จะได้รับรางวัลนำจับมอบให้
อืมผมพอจะรู้แล้วว่าสาเหตุมันเป็นยังไงจ้ะ ไอ้คนพวกนั้นถึงได้หายตัวเพราะอะไรผมรู้แล้วล่ะ
รู้เหรอ
ใช่
เพราะอะไรเหรอหมู่ฮะ
ก็มันจะเดายากตรงไหนแล้วจ้ะก็เขาทะเลาะกับเมียดิ
โอ้โห
เขาก็เลยหนีออกจากบ้านไง <laughs> เป็นยังไง
โอ้
สมองผมอัจฉริยะไหมผมคือยอดนักสืบโคนัน <laughs> เออ
โคนันเหรอ โคขุนเนี่ยสิไม่ว่า
จะอุ้ย
พูดเล่นพูดหัวไปได้หมู่นี่ เอาเป็นว่าช่างเถอะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็แล้วกัน
สองหนุ่มเป้และพีท เป็นเสือผู้หญิงซึ่งส่วนใหญ่เป็นพนักงานออฟฟิศของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งในภาคกลางในทุกๆสิ้นเดือนเขาทั้งคู่จะชวนกันออกมาเที่ยวสังสรรค์ตามผับตามบาร์ และตามสถานที่บันเทิงต่างๆเพื่อเป็นการให้รางวัลกับตัวเองที่ทำงานหนักมาทั้งเดือน คืนนี้เป้ได้นัดสาวสุดเซ็กซี่ที่เขาเจอแอปพลิเคชันหาคู่ โดยสถานที่ที่นัดไว้เป็นบ้านเล็กๆในป่าใกล้ตัวเมือง ซึ่งเป็นบ้านของฝ่ายหญิงนั่นเอง เป้รู้สึกเมานิดๆเพราะเขาดื่มเหล้ามาตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว เขาจึงโทรเรียกพีทเพื่อนรักของเขามาขับรถให้ แต่ในระหว่างที่พีทกำลังขับรถอยู่ สีหน้าของพีทดูตึงเครียดผิดสังเกต ด้วยความสงสัยเป้จึงถามว่า
เฮ้ย ไอ้เพชร เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะเนี่ยฮะ ทำหน้าตาเหมือนปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำยังไงอย่างนั้นน่ะอ่ะ
อืม เขาว่าเรากลับกันดีกว่านะ
เฮ้ย ทำไมวะเพื่อน
นี่บอกตรงๆนะเว้ยเป้
ฮะ
คืนนี้ข้าไม่อยากมาเที่ยวเลย
อะไรของเอ็งวะไอ้พีทฮะ
เอ็งก็ดูนาฬิกาดิ ตอนนี้มันสี่ทุ่มแล้วนะเว้ย
เออสี่ทุ่ม
ก็เคอร์ฟิวดิ
อะไรทำไมเคอร์ฟิว
เออ เอ็งไม่รู้หรอว่าเขาประกาศห้ามออกจากบ้านตอนสี่ทุ่ม นี่เอ็งได้ดูข่าวบ้างไหมเนี่ยไอ้เป้ฮะ ข้าได้ยินเสียงไซเรนจากรถตำรวจนี่ดังไปทั่วพื้นที่แถวนี้เลยนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังออกลาดตระเวนกันอยู่ ถ้าตำรวจมาเจอเอ็งกับข้าตอนนี้ <laughs> บอกได้เลยว่าเกมว่ะ
เฮ้ยเอ็งจะกลัวอะไรวะเพื่อน โดนจับอย่างมากก็แค่เสียค่าปรับนะเว้ย หยุดพูดเรื่องเคอร์ฟงเคอร์ฟิวไร้สาระนั้นได้แล้ว เรามาโฟกัสเรื่องผู้หญิงกันดีกว่าเว้ย นี่ ข้าไปส่องอินสตาแกรมน้องเข้ามานะเว้ย บอกได้เลย สวยสะพรั่งมาก สวยสุดๆไอ้เพื่อนยาก
เฮ้ยสมัยนี้ใครเขาชมผู้หญิงว่าสวยสะพรั่งกันวะ เอ็งนี่มันเชยจริงๆว่ะ
เออเออเออเอาเป็นว่าสวยกันแล้วนะเว้ย เดี๋ยวเจอจะรู้เอง
เดี๋ยวนะไอ้เป้
ทำไม
ข้าสงสัยเรื่องหนึ่ง
เอ็งนี่ขี้สงสัยจังเลยเว้ย ฮะเป็นอะไรวะเนี่ย
เอ็งว่าไม่แปลกเป็นหน่อยเหรอฮะ ไม่แปลกเหรอ
ทำไม
ก็ผู้หญิงอะไรจะอาศัยอยู่ในป่าคนเดียวอ่ะ แถมยังนัดผู้ชาย ให้ไปหาเธอถึงที่บ้าน เธออาจจะเป็นแก๊งต้มตุ๋นก็ได้นะเว้ยลองคิดดูสิ
เฮ้ยไอ้พีท คนเดียวที่ไหนแล้ววะ สองคนต่างหากเว้ย
อืม
พอดีน้องเขาเป็นญาติกันข้าก็เลยนัดมาเผื่อเองด้วย รับรองเลยว่าคืนนี้ วิบวับวิบวับกันทั้งคืนแน่นอนเลยเว้ยไอ้พีทเพื่อนยากเอ้ย
แต่ข้าไม่วิบวับอะไรทั้งนั้นนะนะ
อ้าว
ข้าอยากกลับบ้านไปหาเมียมากกว่า ยิ่งตอนนี้กำลังท้องอยู่ด้วย ถ้าเกิดปวดท้องตอนกลางคืนขึ้นมาจะทำไงอ่ะ
แหม แหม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 ใช่สิ พอได้เมียแล้วก็ลืมเพื่อนฝูงเฮ้ยเอ็งเพิ่งแต่งงานได้เดือนเดียวแต่ข้าเป็นเพื่อนเอ็งมาเกือบสิบปีแล้วนะเว้ยไอ้พีท เอ็งเห็นเมียสำคัญกว่าเพื่อนได้ไงวะฮะ
โอ้โถไอ้เป้ เอ็งก็ยังเป็นเพื่อนรักข้าเหมือนเดิม
เอ้ยเพื่อนรัก
แต่ข้าไม่สามารถมาเที่ยวกับเอ็งได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะตอนนี้ข้าไม่ได้ตัวคนเดียวอ่ะ ข้ามีครอบครัวต้องดูแล ได้โปรดเข้าใจข้าด้วย
อืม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  โอเคเว้ยข้าเข้าใจเอง งั้นคิดซะว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายก็แล้วกันนะเว้ย เลิกคิดเรื่องอื่นไปก่อนแล้วเรามาสนุกให้เต็มที่เว้ยพีท
อ่ะโอเคเพื่อน
ไปเร็ว
หลังจากที่ใช้เวลาขับรถอยู่สักพักหนึ่งในที่สุดก็ถึงจุดหมายปลายทาง ล้อหยุดหมุนที่บ้านสีขาวหลังเล็กๆในป่า เป้รีบเปิดประตูลงจากรถแล้วเดินเข้าบ้านทันที พีทถอดกุญแจและจะลงตามไป ก้าวแรกที่เปิดประตูลงจากรถพีทก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นคล้ายกับซากศพของสัตว์ที่กำลังเน่าโชยมาตามลมเบาๆ เขากวาดสายตาไปรอบๆสำรวจพื้นที่ว่าสิ่งใดคือต้นเหตุของกลิ่นนั้นแต่ก็ไม่พบอะไร ด้วยบรรยากาศในป่าที่สุดแสนจะวังเวงบวกกับกลิ่นสาบปริศนานี้ก็ทำให้เขาเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดี พีทลังเลที่จะเข้าไปในบ้านหลังนั้น แต่หากจะกลับตอนนี้เห็นทีคงไม่ได้เพราะเขารู้ดีว่าหากขับรถกลับตอนนี้คงต้องโดนตำรวจจับอย่างแน่นอน เขายืนครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วจึงเดินเข้าไป พอเข้าไปในตัวบ้าน ก็เห็นโซฟาสามตัวกับทีวีจอแบนตั้งอยู่ในห้องโถงใหญ่พร้อมกับสองสาวขาวอวบ และเจ้าเป้ที่กำลังนั่งดื่มกันอยู่ พีทจึงนั่งลงที่โซฟา หนึ่งในสาวสวยก็มานั่งลงข้างๆเขา
พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อพีทครับ แล้วน้องชื่ออะไรอ่ะ
น้ำหวานค่ะ
โอ้ เสียงหวานเหมือนน้ำหวานจริงๆเลย เอออยากรู้นะว่าจะหวานสมชื่อหรือเปล่า
บ้า พูดแบบนี้หนูเขินนะ
แล้วน้องน้ำหวานอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ยี่สิบค่ะ
อืม ยินดีที่ได้รู้จักนะน้อง
ค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะ
แล้วน้องคนที่นั่งอยู่ข้างไอ้เป้ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อส้มค่ะ
โอ้ ในส้มมีแต่วิตามินซี แต่ในความรู้สึกดีๆของพี่ ก็มีแต่น้องนะจ๊ะ
แม่ พี่นี่ปากหวานจังเลยอ่ะ พูดเก่งแบบเนี้ย คงจะมีผู้หญิงหลายคนในสต็อกแน่ๆเลย
อ๋อก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
อ้าวเว้ย ไอ้พีท แบ่งกันคนละคนสิวะ เอ็งอย่ามาต้อของข้าเว้ย
<laughs> พวกพี่นี่ตลกกันจังเลยนะคะ เอาละเอาละอย่าเพิ่งทะเลาะกัน เดี๋ยวหนูไปทำกับแกล้มมาให้นะ มีลาบหมูน้ำตก พวกพี่พอจะกินกันได้ไหมจ๊ะ
พี่อยากจะกินน้องมากกว่าครับ
หนูก็อยากกินพี่เหมือนกันนะ
เหรอ
ไปกันเถอะน้ำหวาน ไปทำกับข้าวกันเถอะ เดี๋ยวค่อยมาคลอเคลียร์กับพี่เขาใหม่
ไปก็ได้ เฮ้ยนางส้มเนี่ยชอบทำฉันเสียอารมณ์จริงเลยกำลังคุยเพลิน
แหมไอ้เพื่อนเวรปากบอกไม่อยากมาแหมแต่แซวสาวสักข้องเลยนะเอง อย่านะเว้ยเฮ้ยน้องส้มเนี่ยของข้านะเว้ย
เออ ก็ก็พูดไปอย่างนั้นแหละตามสัญชาตญาณผู้ชายอ่ะ
สัญชาตญาณหรือว่าสันดานวะไอ้พิษฮะ
ไอ้เป้ไอ้เป้ไอ้เป้ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง อย่าคุยเสียงดัง
อะไรนะ ทำไม
เขาว่าที่นี่มันแปลกๆนะ
เอ๊ะ แปลกยังไงวะ มันก็ปกติดีนี่หว่า
คือตั้งแต่ข้ามาเนี่ย ข้าได้กลิ่นเหม็นสาบโชยมาจากหลังบ้านนะ
ฮะ
แถมน้องส้มยังบอกว่าอยากกินข้า ฟังดูมันแปลกๆมันอาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ได้นะเพื่อน
โถ่เอ้ย ไอ้บ้า เอ็งคิดมากเปล่าวะ ทำเสียบรรยากาศหมด เอ็งอะ แพ้ท้องแทนเมีย ก็เลยเหม็นอะไรไปทั่วมันก็แค่นี้ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย มีด้วยเหรอวะ แพ้ท้องแทนเมีย
เฮ้ยมีดิ พ่อข้าเล่าให้ฟังเว้ย ทำไมเอ็งชอบกลัวอะไรไม่เข้าเรื่องวะไอ้พีทฮะ เอ็งคิดว่าสองคนจะเป็นผีปลอมตัวหลอกคนเหมือนในรายการผีตามวิทยุเหรอวะฮะเหมือนรายการบ้านผีดุฮะ เฮ้ยมันเป็นไม่ได้หรอกวะไอ้เพื่อนยาก หัดอยู่กับความจริงมาสิว่าไอ้พีได้
เฮ้ย ข้าไม่ได้คิดแบบนั้นเว้ย
แล้วมันแบบไหนวะ หรือเอ็งคิดว่าสองคนนี้เป็นโจรจะมาปล้นเรา โถ่เอ้ยผู้หญิงตัวแค่นั้นเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้หรอกเว้ย เลิกคิดมากได้แล้ว กังวลไปก็แค่นั้นเสียเวลาชีวิตเปล่าๆเอา ชนเว้ยชน
อ่ะก็ได้อ่ะชน
ชน
เมื่อได้ยินคำชี้แจงจากเพื่อนรักพีทก็คลายความแคลงใจไปได้นิดหนึ่งแต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังสงสัยอยู่ ครั้นจะชวนคุยต่อก็หมดโอกาสซะแล้วเพราะน้ำหวานกับส้มกลับมาพร้อมกับกับแกล้มอันหอมหวนชวนรับประทาน
อือหือ กลิ่นข้าวคั่วนี่หอมเตะจมูกพี่เหลือเกินอ่ะ วางเลยจ้ะน้องส้ม อืมอือ อร่อยจังเลยอ่ะอร่อยอย่างก็ไม่ใช่เนื้อหมูเลยอ่ะน้องส้ม
กินเยอะๆเลยนะพี่ พี่จะได้สนุกกับหนู
โอ้ ได้เลยจ้ะน้องส้มจ๋า
ทั้งสี่คนสังสรรค์เฮฮากันจนเวลาล่วงเลยไปนานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ เป้เมาหนักจนหัวทิ่มหัวตำพูดไม่รู้เรื่อง แต่พีทยังมีสติดีเพราะเขาพยายามดื่มให้น้อยเพื่อประคองสติไว้เพื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉิน
พี่จะไปไหนเหรอคะ
อ๋อ อาหารที่นี่อร่อยดีแต่เห็นทีน้องคงจะใส่พริกผงลงไปเยอะนะ พี่มันรู้สึกปวดท้องอ่ะก็อยากจะเข้าห้องน้ำมากเลย <laughs> ไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ไหนเหรอจ้า
ห้องน้ำเหรอคะ
จ้า
ห้องน้ำอยู่หลังบ้านจ้ะ พี่เดินตรงไปเรื่อยๆ เจอห้องครัว พี่ก็เลี้ยวซ้ายเลยนะ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่มานะ
รีบมานะคะพี่ หนูคิดถึงค่ะ
เมื่อพีทหนีไปเข้าห้องน้ำก็เหลือแค่เป้และสาวๆสองคน ส้มพยักหน้าให้น้ำหวานเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง น้ำหวานจึงแอบใส่ยาเม็ดสีขาวลงไปละลายผสมกับเหล้าให้เป้กิน
พี่เป้ขา
จ๋า
เหล้าแก้วเนี้ยน้ำหวานจงให้พี่เป้เป็นพิเศษเลยนะ <laughs> อ่ะนี่ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมมันมีฟองขาวๆอ่ะน้ำหวานแอบใส่ยาลงไปหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ
ให้แหม ความแตกจนได้ พี่รู้ได้ไงอ่ะว่าหนูแอบใส่ยาปลุกใจเสือป่าลงไปอ่ะ
ฮะ เราก็ดกเหล้าเข้าปากจนหมดแก้วอย่างรวดเร็ว จากนั้น ก็ลุกขึ้นยืน จะพาสองสาวไปหาความสุขสักหน่อย เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกมึนหัวแปลกๆร่างกายมันรู้สึกชาๆจนแทบจะขยับไม่ได้เลยอะ เราทรุดตัวลงกับพื้น สายตาเริ่มพร่ามัวจนแทบมองอะไรไม่เห็นแล้วอะ โอ้ย ไม่นะ นี่นี่เธอเอายาสลบให้เรากิน แน่ๆเลยเนี่ยฮะ
ในที่สุดเป้ก็รู้ตัวเองว่าตัวเองโดนวางยาแต่มันก็สายเกินไปซะแล้วเขาฟุบตัวคว่ำลงกับพื้นนอนแน่นิ่งสิ้นสติ เมื่อสองสาวเห็นอย่างนั้นก็พากันหัวเราะอย่างสะใจ เสียงหัวเราะของพวกเธอแหลมสูงจนน่าขนลุกดวงตาของพวกเธอไร้แววแห่งความเมตตา มันดูเยือกเย็นราวกับเป็นสายตาของฆาตกรโรคจิต
ไอ้เนี่ยมันเป็นออฟฟิศ ไม่เคยทำงานหนัก <laughs> เนื้อมันคงจะนุ่มน่าดู เฮ้ย หวาน ไอ้หน้าหล่ออีกคนนึง มันไปไหนล่ะ ไปจับมันมา อย่าให้มันหนีไปได้นะเว้ย ถ้ามันรอดไปไหนล่ะบอกคนอื่นเราจะซวยกันหมดนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ มันไม่หนีไปไหนหรอกเชื่อฉันเถอะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันยกให้แกจัดการไอ้คนนั้นไปเลย ส่วนฉันจะจัดการชำแหละเนื้อของไอ้ขี้เมานี่เอง
พีทนั้นหลังจากที่ทำภารกิจในห้องน้ำเสร็จสิ้นแล้วเขาก็ใส่กางเกง เดินออกมาอย่างสบายตัวแต่เขาก็ยังได้กลิ่นเหม็นสาบอยู่ไม่หาย ด้วยความค้างคาใจพีทจึงตัดสินใจเดินตามกลิ่นนั่นไป ดูเหมือนว่าต้นตอของกลิ่นมันจะอยู่ใกล้ๆนี่เองอะ ยิ่งเดินตรงไปหลังบ้านกลิ่นมันก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ เราเดินออกไปไกลประมาณวาหนึ่ง ก็พบกับภาพที่ชวนให้คลื่นไส้ โอ้แม่เจ้า นั่นมันซากกระดูก ซากกระดูกคน จำนวนมากกองกันอยู่เศษเนื้อเศษหนังและตับไตไส้ปอด มันถูกเอามาเทรวมกันจนเป็นเนินปูดสูงขึ้นมาจากพื้นผิวดิน เฮ้ย นั่น แมลงวันหัวเขียวรุมตอมส่งกลิ่นคละคลุ้งไปหมด ให้ตายเถอะ นี่นี่นี่พวกเธอเป็นมนุษย์กินคนหรือไงเนี่ยโอ้ยเราไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ถึงว่าล่ะทำไมเราถึงรู้สึกสังหรณ์ใจตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามา ต้องรีบไปบอกไอ้เป้แล้ว พีทรีบวิ่งกลับเข้าไปในตัวบ้านเพื่อหาเป้ แต่พอวิ่งไปถึงพีทถึงกับตกใจสะดุ้งโหยงเมื่อเห็นร่างของเพื่อนรักของเขากำลังโดนผู้หญิงที่ชื่อส้มชำแหละ เขาได้เสียเพื่อนรักที่คบค้ากันมาสิบกว่าปีไปแล้วแต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเสียใจสิ่งเดียวที่เขาคิดคือทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองรอดไปจากสถานการณ์นี้พีทตัดสินใจวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตไปที่รถซึ่งจอดไว้หน้าบ้านเขารีบเข้าไปในรถแล้วเสียบกุญแจสตาร์ทรถอย่างลุกลี้ลุกลนมือของเขาสั่นเกร็งด้วยความตื่นกลัว โธ่ไอ้เป้เพื่อนยากทำไมเอ็งต้องมาตายแบบนี้ด้วย ถ้าข้ารอดไปได้เดี๋ยวข้าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะเว้ยเฮ้ย ทำไมรถสตาร์ทไม่ติดวะ
จะติดได้ยังไงล่ะพี่ ก็หนูถอดแบตเตอรี่ออกไปแล้ว <laughs>
เสียงปริศนาดังขึ้นมาจากเบาะหลัง นั่นไม่ใช่เสียงใครที่ไหนมันคือเสียงของน้ำหวานนั่นเอง ไม่ทันที่พีทจะหันไปหาต้นเสียงเขาก็โดนเชือกรัดคอจากด้านหลัง แม่สาวกินคนดึงเชือกสุดแรงจนคอของพีทชิดกับที่พิงหัวของเบาะหน้าพีททำอะไรไม่ได้นอกจากเอานิ้วโป้งทั้งสองสอดเข้าไประหว่างเชือกเพื่อรั้งเชือกไม่ให้รัดแน่นจนขาดใจตาย หายใจไม่ออกอย่าอย่าทำฉัน ฉัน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 มีลูกมีเมียต้องดูแล เมียฉันกำลังท้อง ถ้าฉันตายไปสักคนแล้วครอบครัวฉันจะดูจะอยู่ยังไง
เดี๋ยวเมียแกก็หาผัวใหม่ได้เองแหละนะ พวกผู้ชายอย่างแกมันเห็นแก่ตัว มักมากในกาม เห็นผู้หญิงเป็นเครื่องมือทางเพศ ถ้าไม่ใช่เพราะความหื่นกามของพวกแก ที่มันนัดเจอพวกฉัน พวกแกคงไม่ได้มาตายสภาพแบบนี้หรอก จงตาย แล้วกลายเป็นอาหารอันโอชาของฉันซะ <laughs>
พูดจบเธอก็ใช้ขาทั้งสองยันหลังเบาะหน้า แล้วน้อมตัวลงมาด้านหลังเพื่อเพิ่มแรงดึงของเชือกตอนนี้พีทสิ้นแรงขัดขืนแล้ว พีทรู้แล้วว่านี่คือวาระสุดท้ายของเขาเขาไม่มีสติหรือพละกำลังใดๆจะขัดขืน แต่ในช่วงอึดใจสุดท้ายก่อนที่เขาจะหมดสติลงเขาได้เพ่งจิตภาวนาว่า ขอ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ได้โปรดเมตตา ผมด้วยเถิด หากคืนนี้ผมรอดกลับไปได้ ผมจะตั้งหน้าตั้งตาอยู่ในศีลในธรรม ผมจะเป็นคนดีของสังคม เป็นพ่อที่ดีของเมียและลูกๆได้โปรดเมตตาช่วยผมด้วยเถอะ และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงๆรถตำรวจสามคันวิ่งมาอย่างรวดเร็วแสงไฟสีน้ำเงินสลับแดงหมุนสว่างวาบไปทั่วทั้งป่าเสียงไซเรนจากรถตำรวจที่เขาเคยหวาดกลัวตอนนี้กลายเป็นเสียงสวรรค์ที่มาช่วยชีวิตเขาไว้
เราขอจับกุมข้อหาละเมิดคำสั่งเคอร์ฟิวขับรถเกินเวลาที่กำหนดเอาละ ไปโรงพักกับผม
เดี๋ยวกันครับจ่านั่นมันผู้หญิงกำลังลัดคอผู้ชายอยู่ในรถนี่นะ
อ๋อจริงด้วยหมู ตาแหลมมากเลยนะ เอาละทุกคน เข้าไปจับตัวผู้หญิงคนนั้นมา ไปไปไปเร็ว
ไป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  เช้าวันรุ่งขึ้นในที่สุดสถานการณ์ก็คลี่คลายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งใจจะไปจับพีทและเป้ในข้อหาฝ่าฝืนเคอร์ฟิวกลับกลายเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตนายพีทไว้อย่างบังเอิญสองสาวมนุษย์กินคนโดนพิพากษาในข้อหาหนักเพราะพวกเธอฆ่าคนมาหลายศพแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามถึงแรงจูงใจในการฆ่าพวกเธอก็ตอบว่ามีคนเคยบุกไปข่มขืนพวกเธอถึงบ้านพวกเธอจึงพลั้งมือฆ่าโดยไม่ได้ตั้งใจเธอไม่รู้จะซ่อนศพที่ไหนจึงเอามาทำเป็นอาหาร พวกเธอรู้สึกติดใจในรสชาติจึงล่อลวงชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายมาเป็นเหยื่ออยู่เป็นประจำ ถึงแม้พีชจะเป็นเหยื่อแต่เขาก็ต้องรับโทษอยู่ดีโดยการโดนปรับเป็นเงินจำนวนหนึ่งและต้องบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นเวลาสามเดือน เป้ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่นั้นมา สองหนุ่มก็กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีไม่คิดล่วงเกินสาวๆอีกเลย ผีตีสามละครยูทูบชุดเรื่องยาวเขย่าขวัญเรื่องเคอร์ฟิวสยองจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสาม โชคดีสวัสดีครับ